สำหรับการผ่าที่ Talingchan ผมไม่เคยแนะนำว่า จะต้องมากายภาพ เราต้องการให้เขากลับมาเดินและใช้ชีวิตให้เร็วที่สุดนั้นทำไมต้องผ่า เราอาจจะเคยเห็นว่าเขาเดินเดินแล้วก็ยกขาแล้วก็ลงน้ำหนักได้ใหม่ อาการเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกตัวพื้นลื่นเกี่ยวไหม พื้นลื่นไม่เกี่ยว แล้วก็น้ำหนักตัวเกี่ยวไหม ก็ไม่เกี่ยว เพียงแต่ว่าเราเห็นอาการชัดเจนขึ้นว่าเขาเดินเจ็บหรือกระเพกหรือยกขา โดยปกติเนี่ยหลังจะแนะนำให้เข้าใจก่อนว่า ปัญหาสะบ้าเคลื่อนเนี่ยมันมีโครงสร้างยังไงบ้าง และมันจะ ทำการรักษาและส่งผลอะไรต่อเขาในอนาคต เอาอย่างนี้ก่อนว่าตรงโครงสร้างของขาเขาเนี่ย อันนี้คือหัวเข่าของเขาเนาะสะบ้าเคลื่อนเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้ออยู่สี่มัด ก็คือเห็นจะสีจะเห็นสีแดงๆตรงนี้ ลากไปจนถึงช่วงสะโพกของเขาคือด้านบน เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะรวมมาเป็น เอ็น อันเดียว เป็นลูกกระดูกอ่อนอยู่ตรงนี้ และอันนี้คือขาท่อนล่าง ขาท่อนล่างเนี่ยก็จะเชื่อมกับสะบ้าก็คือมี เอ็น อีกหนึ่งอัน รอบหัวเข่าเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามี เอ็น อยู่ด้านข้าง และข้างในข้ออีกทีหนึ่ง เอ็น สองข้างเนี่ยเพื่อทำให้ขาหน้าแข้งของเขาเนี่ยไม่เอียงซ้ายและเอียงขวา และในข้อเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนหรือสไลด์ของขาท่อนบนในการที่จะขยับไปด้านหน้าหรือด้านหลัง เพราะฉะนั้นทุก เอ็น สำคัญหมด ทีนี้พอเรา เอาพวก เอ็น และกล้ามเนื้อออก สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าลูกสะบ้าเนี่ยจะอยู่ในร่องกระดูก นะ ร่องกระดูกเนี่ยเกิดจากการกดทับของตัวลูกสะบ้าตั้งแต่เกิด มันเกิดความร้อนในการเสียดสีกันทำให้ร่องกระดูกเกิดเป็นทรงที่รองรับกับลูกสะบ้าได้พอดี เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าโครงสร้างของเขาปกติ เราก็จะเกิดร่องที่สวยงาม แต่ถ้าโครงสร้างของเขาไม่ปกติ ลูกสะบ้าก็จะสามารถพลิกไปมาได้ ทำให้ไม่เกิดร่องที่ลึกพอ และไม่เกิดการกดของกระดูกท่อนนี้ พอไม่เกิดการกด ร่องกระดูกก็จะไม่สวยในสิ่งที่มันควรจะเป็น งอเข้ามาในหัวเข่า สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่าเอ็นหลังหัวเข่าส่วนหน้าและส่วนหลังนะครับ สองอันนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญที่ทำให้กระดูกขาท่อนนี้ ไม่สไลด์ไปซึ่งมันคือกระดูกหน้าแข้ง นี่ถ้าเราเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยเราควรจะเห็นว่าลูกสะบ้าเนี่ยควรจะอยู่ที่ระหว่างขอบกระดูกขาวๆสองอัน เนาะแปลว่าเราจะเจอกระดูกอ่อนหนึ่งอัน ลูกสะบ้าหนึ่งอัน และกระดูกอ่อนอีกหนึ่งอัน เรียงเป็นจุดสามจุด เท่าๆกันอันนั้นคือปกติ ทีนี้ปัญหาสะบ้าเคลื่อนเราเจอได้บ่อยในสุนัขพันธุ์เล็กอยู่แล้ว ก็จะเป็นพวกปอมพุดเดิ้ลชิวาวามิเนเจอร์ที่เราสามารถเจอได้ในบ้านเรา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะเกิดว่ามันจะอยู่เข้ามาในข้อเข่า ข้างในข้อเข่าแปลว่าอะไร เราแบ่งกลางตัวของเรา ถ้ามันเถิบเข้ามาในตัวเราเองหรือเอาหว่างขาแล้วกัน แปลว่าลูกสะบ้าหลุดเข้ามาในเบ้า แต่ถ้าออกไปนอกตัวก็คือออกไปนอกขาไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายของตัวเราเอง อันนั้นเรียกว่าหลุดออกด้านข้างลำตัวนะ นั้นเราก็แบ่งเป็นในตัวกับนอกตัว อันนั้นก็คือนอกตัวนะครับ แล้วก็พวกที่หลุดเข้ามาในตัวเนี่ย เราก็จะเจอว่าขาของเขาเวลาที่เรามองไปด้านท้ายอ่ะ มันก็จะโก่ง แล้วก็เรียกว่าเป็น bowl shape เนาะ เป็นเหมือนถ้วย พวกนี้คือกรรมพันธุ์สายพันธุ์ นั้นมันคือประเด็นแรกละที่เป็นตั้งแต่เกิด อันที่สองก็คือว่าเกิดจากการกระทบกระแทก และทำให้ขาบิดเบี้ยว กระทบกระแทกหมายถึงว่าในขณะที่เขากำลังเจริญเติบโต แล้วเขาโดนตีโดนรถชน และแนวการเจริญเติบโตของเขาเสียหายหรือตายไป มันก็เลยทำให้ขาของเขาคดงอและบิดเบี้ยว พอมันคดงอและบิดเบี้ยวสะบ้าก็หลุด ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าปัญหาข้อสะโพกหลวมหรือหลุดออก ก็คือมันจะอยู่ที่กล้ามเนื้อสี่มัดข้างบนโดนเปลี่ยนทิศทาง เพราะมันยึดติดกับไอ้ตรงกระดูกเชิงกราน มันก็เลยทำให้ตัวสะบ้าหลุดตามมา อีกอันหนึ่งก็คือว่าคำถามที่จะเจอได้ว่าพื้นลื่นเกี่ยวไหม พื้นลื่นไม่เกี่ยว พื้นลื่นแค่ทำให้เราเห็นอาการชัดเจนขึ้น แล้วก็น้ำหนักตัวเกี่ยวไหมที่ทำให้สะบ้ามันหลุด ก็ไม่เกี่ยว เพียงแต่ว่าเราเห็นอาการชัดเจนขึ้นว่าเขาเดินเจ็บหรือกระเพกหรือยกขา นั้นทำไมต้องผ่า เราอาจจะเคยเห็นว่าเขาเดินเดินแล้วก็ยกขา แล้วก็ลงน้ำหนักได้ใหม่ อาการเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกตัว ขึ้นอยู่กับจังหวะ สิ่งที่เราเจอได้อีกก็คือว่าอุ้มแล้วร้องเจ็บ ขาลอยจากโต๊ะแล้วเขาก็ร้อง อันนั้นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ที่เคยเจอว่าปัญหาเกิดจากสะบ้าเคลื่อน แล้วเจ้าของก็กังวลว่า เอ้ย เราจับตรงหน้าอกแล้วเขาเจ็บหรอ เออซึ่งจริงๆแล้วคือไม่ได้เจ็บตรงหน้าอก แต่พอเราขาเขาลอยปุ๊บแล้วสะบ้ามันหลุด พอหลุดเขาก็สะดุ้ง เขาก็เลยร้อง เนาะ ทีนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนแล้วแต่เทคนิคของคนของหมอผู้ผ่าตัด ส่วนตัวเนี่ย <coughs> ก็คือว่าถ้าเป็นสุนัขใหญ่ใหญ่ของผมหมายถึงว่าเกินเจ็ดกิโลขึ้นไป ผมจะผ่าทีละข้างถ้าเขาเป็นสองข้าง แต่ถ้าเขาตัวเล็กกว่านั้นเราก็จะผ่าสองข้างพร้อมกันเนาะ เพราะในตัวเล็กๆเนี่ยมันจะค่อนข้างจดจำกับความเจ็บปวด พอเราผ่าไปทีละข้าง แล้วเขาจะไม่อยากใช้ขาเป็นเดือนๆ เราอาจจะต้องเรียกเขากลับมากายภาพ แต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ที่ผมต้องการ เราต้องการให้เขากลับมาเดินและใช้ชีวิตให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าสองข้างพวกเขาก็สามารถใช้ขาได้ในวันที่สองและวันที่สามจากสิ่งที่เราทำไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับวิธีการเทคนิคอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมด้วย อันนี้อาจจะเป็นรูปที่แสดงให้เห็นถึงว่าลูกสะบ้าเนี่ยตัวนี้จริงๆแล้วควรจะอยู่ตรงนี้ เนาะแต่อันนี้ก็คือหลุดออกมานอกเบ้าอันนี้เป็นท่านอนตะแคงข้างเฉยๆนะครับด้านหนึ่งเราก็จะเห็นสะบ้าหลุดออกมาอีกด้านหนึ่งเราก็จะมองไม่เห็น นะ สิ่งที่เราจะทำที่ Talingchan ก็คือเราจะตัดกระดูกออกมาเป็นร่องเป็นสี่เหลี่ยมวาดแนวไว้ก่อนเสร็จแล้วเราเอาชั้นของกระดูกออกมาวิธีการนี้อาจจะใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะแต่มันจะทำให้ลูกสะบ้าอยู่ในเบ้าที่ลึกมากพอสมควร เพราะฉะนั้นผลก็คือว่าเราจะเห็นว่าอันเนี้ยก่อนผ่าตัดก็คือลูกสะบ้าอยู่นอกเบ้าซึ่งจริงๆควรจะอยู่ตรงนี้เนาะทั้งสองข้าง อันนี้คือเราใส่เหล็กดามยึดไว้หลังจากที่เราตัดกระดูกแล้วปรับมุมแล้ว ลูกสะบ้าอยู่ในเบ้าตามที่เราต้องการ ตัวนี้ก็คือว่าอายุประมาณแบบ แปดเก้า ขวบแต่เดินไม่ไม่ได้ละเออเป็นเยอะอันนี้หลังผ่าไปคือเราก็ยังไม่ได้ตัดไหม ประมาณ เจ็ดแปด วันเนาะก็เดินได้ค่อนข้างดี ตัวนี้มาด้วยอาการก็คือร้องเจ็บหลังจากที่อุ้มเป็นอยู่ข้างเดียวหลังจากผ่าไปก็ประมาณ สองสาม เดือนนี้คือค่อยค่อยมาเจอเขาก็เขาก็เริ่มตะกุยขาอะไรได้ดีเจ้าของบอกว่าอาการร้องเจ็บไม่มีอีกแล้ว หลายๆคนก็จะมาถามว่าแล้วเขาจะฉี่ยังไง ถ้าเราผ่าสองข้างตัวนี้ก็ผ่าสองข้างไปในวันที่สองก็เริ่มฉี่แล้วก็เดินได้ค่อนข้างยังไม่ถึงกับดีมากแต่ก็เคลื่อนไหวช่วยตัวเองได้ ผมมักแนะนำว่าให้เขาใช้ขาเลยทันทีเราจะไม่ใส่เฝือก เราก็พยายามให้อยู่บนพื้นที่ไม่ลื่นเพราะเราอยากให้เขาใช้ขาให้เร็วที่สุดเนาะ งั้นการดูแลของปัญหาสะบ้าเคลื่อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแค่แบบปล่อยเขาเดินใช้ขาให้ได้มากที่สุดแล้วครบสิบวันก็มาตัดไหมสำหรับการผ่าที่ Talingchan ผมไม่เคยแนะนำว่า จะต้องมากายภาพอืม เพราะพวกเขากายภาพด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินกับสิ่งนั้น ในเมื่อเขาก็เดินได้อยู่แล้วและมันก็เดินได้ดีด้วย